สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องท่องทั่วทิศ with Win TV ครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับผมจะพาทุกท่านมาแนะนำให้รู้จักกับก๋วยเตี๋ยวไทยไข่ลวกครับ นี่นะครับ ร้านที่ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำในวันนี้ครับ บรรยากาศหน้าร้านครับพ่อค้ากำลังลวกก๋วยเตี๋ยวอย่างขมักเขม้นเลยครับ นี่ครับยังไม่มาสักช่องครับแต่เรามาแล้วครับช่องเราช่องแรกเลยครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับนี่ครับ นี่ด้านหลังของร้านนะครับ ด้านหลังก็จะติดกับแม่น้ำปิงเลยครับนี่ครับแม่น้ำปิงแต่ว่าช่วงนี้น้ำจะน้อยนิดนึงครับ ดูเมนูของทางร้านกันนะครับนี่ครับนี่วันนี้นะครับผมสั่งเส้นเล็กต้มยำพิเศษนะครับราคา60 บาทครับ นี่ครับหน้าตาเส้นเล็กต้มยำพิเศษไข่ลวกครับเป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ มันเป็นต้มยำที่แบบ ไม่ได้เผ็ดมากนะครับเป็นต้มยำแบบอ่อนๆกินแล้วก็กลมกล่อมดีครับ นี่ครับไข่ลวกครับดูกันชัดๆเลยครับ นอกจากนั้นนี่ก็มีหมูมีตับนะครับให้ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับราคา60 บาทนะครับ สุดยอดครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ สามารถแวะ ชิมได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ